สวัสดีจ้า เอฟ ซี คลิปนี้เรามาดูวิธีการถอดปลายแฮนด์กันนะคะ เอฟ ซี อันดับแรกนี่ก็เป็นสูตรที่หนึ่งนะมัน สามารถถอดได้หลากหลายสูตรหลากหลายวิธีอันนี้เราจะถอดประกับเร่งออกพอเราทำการถอดประกับเร่งแล้วก็สไลด์ปลอกเร่งมาทางด้านซ้ายของตัวรถจากนั้นที่ปลายแฮนด์นะคะก็จะมีรูสองรูบนล่างก็เอาไขควงกระแทกเข้าไปแบบนี้ตรงรูเลยค่ะ เอฟ ซี กระแทกเข้าไปแบบนี้แล้วก็ดึงออกมาทั้งยวงแบบนี้ค่ะสำหรับวิธีการถอดปลายแฮนด์นะทีนี้วิธีการประกอบก็ง่ายๆเองนะคะ เอฟ ซี มันจะมีเดือยล็อกอยู่นะคะนี่เวลาเราใส่เราก็ต้องใส่เดือยล็อกเนี่ยเดือยล็อกตรงนี้ให้ตรงกับรูที่ปลายแฮนด์นะคะ เอฟ ซี เนี่ยเดือยล็อกตรงนี้บนล่างเลยนะคะให้ตรงกับรูที่ปลายแฮนด์ที่เหลือก็เพียงแค่ดันเข้าแค่นั้นเองนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวดันเข้าให้ดูนะคะอ่าวิธีการประกอบง่ายๆแบบนี้เลยจ้านี่นะคะดันเข้าไปตบป๊อกแป๊กเข้าไปเลยจ้า เนี่ยนะคะแบบนี้เลย นี่ตบป๊อกเข้าไปก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยครับ